สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้สาวหล้าจะมานำเสนอ ภาพความเสียหายที่เกิดจากพายุฝน ช่วงที่ฝนตกเนาะจ้า ว่าข้าวสาวหล้าได้รับความเสียหายจั่งใดแหน่ ได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำเลยเนาะ น้ำนี่ก็จะประมาณเพียงหัวเข่าจ้า แต่ว่าข้าวเรามันเพิ่นล้มเนาะ ไร่นี้จะเป็นข้าวจ้าวเด้อจ้า เวลาล้มเพิ่นก็จะล้มไปคนละทิศคนละทางจั่งซี้ ล้มไปคนละทิศคนละทาง บางรวงจั่งซี้ บางต้นจั่งซี้ เพิ่นก็จมน้ำลงไปเนาะจ้า ก็บ่สามารถที่จะเกี่ยวได้ ส่วนที่เพิ่นจมน้ำไปเนาะจ้า ก็อย่างที่เห็นนี่ล่ะจ้า งอก เมล็ดเพิ่นก็ได้ทำการงอกออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เกี่ยวบ่ได้เลย ส่วนที่งอกออกมาแบบนี้ สาวหล้าสิบ่ได้หว่านข้าวปลูกต่อ หว่านกล้าต่อเลยบ่จ้านี่ ไร่นี้จะเสียหายไปเกือบครึ่งนั่นล่ะจ้า ส่วนที่เป็นงอกแบบนี้นี่คือเกือบหลาย เพราะว่าข้าวไร่นี้เพิ่นหักเนาะ เพิ่นหักแล้วเม็ดเพิ่นก็จมน้ำ เกี่ยวได้เป็นบางส่วนเท่านั้นล่ะจ้า ส่วนที่งอกแบบนี้สาวหล้าก็ได้เกี่ยวออกมาแล้วก็เอาไปให้ไก่เนาะจ้า เราก็เลือกเกี่ยวเอาแต่ส่วนที่เราเกี่ยวได้ เราก็เกี่ยวในส่วนที่เราเกี่ยวได้เท่านั้นเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า ภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่เนาะ ส่วนใดที่เราเกี่ยวเสร็จแล้ว เราก็เอาขึ้นไปวางไว้ตรงที่บ่มีน้ำ เพื่อจะตากให้แห้งแล้วก็ขนไปใส่ลานจ้า ส่วนที่เกี่ยวก่อนหน้านี้เนาะจ้า ถึงแม้ว่าจะโดนฝนแห้งหรือบ่แห้ง เราก็ต้องเก็บจ้า เพราะว่าบ่ซั้นละปลวกขึ้น อย่างในภาพนี่ล่ะจ้า ปลวกขึ้นไวไวจ้า นี่สาวหล้าก็ต้องมามัด มัดแล้วก็ตากโดยที่ตั้งรวงขึ้น ให้รวงเพิ่นแห้งที่สุดเนาะจ้า เราจั่งขนไปใส่ลาน จั่งใดสาวหล้าก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวหล้านำแหน่เด้อจ้า